ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ 1-15 มีนาคม 2567 ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ทางด้านการงาน ในปักษ์นี้ คุณอาจต้องตัดสินใจเรื่องที่ใหญ่มากขึ้น อาจเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากใจ แต่ก็ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด แล้วงานของคุณจะเดินต่อไปได้ค่อนข้างดี มีผลงานออกมาให้คนรอบข้างได้เห็น ทางด้านการเงิน ในช่วงนี้ คุณจะใช้เงินไปกับสิ่งของที่อยากได้ อาจเป็นอะไรที่ไม่จำเป็นนัก แต่สำคัญต่อจิตใจของคุณ ส่วนรายได้ของคุณก็ยังคงมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่อาจจะไม่ได้เพียงพอกับความฟุ่มเฟือยของคุณมากนัก ทางด้านความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้ คุณอาจได้เจอคนที่เจ้าชู้ แต่มีเสน่ห์มากๆเข้ามา เขาอาจเข้ามาชั่วคราวแล้วออกไป ต้องระวังว่าอย่าไปตกหลุมรักเขา ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้คนรักจะเอาแต่ใจกับคุณมากๆ ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจ ทางด้านสุขภาพ ระวังปัญหาจากการกิน หรือความดัน